ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมแล้วก็ทีมงานมูลนิธิดรกรสุขเกษมนะครับ ได้ลงมา เยี่ยมหรือว่าดู แปลงมันสำปะหลังของชาวไร่นะครับ ซึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น ไร่มันสำปะหลังนะครับของ เกตหรือว่าการพัฒน์ดีมานะครับ บ้านน้ำอ่างอำเภอตอนอุตรดิตถ์นะครับ แปลงนี้ก็ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ครับฉีดพ่น ตั้งแต่เริ่มปลูกมาแปลงนี้ก็ได้แปดเดือนครับฉีดไปสี่ครั้ง เราก็จะมาติดตามดูว่าต้นมันแข็งแรงไหมใบเขียวดีไหม มีหัวหรือยังนะครับเราก็จะมาดูต้นมันกันก่อนครับขั้นแรก ต้นมันรู้สึกว่าต้นจะ โตดีนะครับแข็งแรง ต้นต้นใหญ่ ใบก็เขียวนะครับ และอีกอย่างคือไม่มี แมลงเนาะ ไม่มีแมลง ก่อกวน ไม่มีเพี้ยนะครับ เขียว ต้นลำต้น ใหญ่แข็งแรง ใบเขียวเข้มนะครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ครับ แปลงนี้เจ้าของเขาก็ใช้มาก็สองปีแล้ว ทำให้ได้ผลผลิต เยอะ ครับมันหัวโต มีน้ำหนักครับ ฤดูกาลที่แล้วใช้ไปก็ตก ถัวเฉลี่ยแล้วก็ได้ไร่ละ เจ็ดถึงแปด ตันนะครับ ปีนี้ก็มาใช้อีก เดี๋ยวเราก็จะไปดูหัวกันนะครับหัวว่าหัวมันแปดเดือน จะโตขนาดไหนครับเดี๋ยวเรามาคุยดูกัน โอ้นี่หัวโตแล้วครับเนี่ย ตะกล้องตะกล้องอืม เออ เนี่ยครับโอ้ หัวเยอะดกเป็นพวงเลยนี่ นี่นี่ครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ นี่แปดเดือนนะครับมันแปดเดือน ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ครับ หัวโตแล้วนี่เนาะ โอ้โห เก็บเท่าขาแล้วนี่หัวเนี่ย ครับนี่เราก็มา เยี่ยมดูแปลงมันสำปะหลังนะครับดูหัว ดูต้นมัน สมบูรณ์ครับมันแปลงนี้ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หัวโตแล้วครับมันแปดเดือน ใช้ตัวนี้เลยครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ทำให้มัน ต้นแข็งแรงต้นเขียว แมลงไม่มากวนนะครับ ส่วนมากไร่มันสำปะหลังก็จะมีพวกเพี้ยเพี้ยลายแดงนะครับ กัดกินยอด ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับมันสำปะหลัง ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับหัว เรา ขุดหัวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับ มันนี่ก็น่าจะเป็นพันธุ์เกษตรนะครับ หัวโต แล้วก็หัวดก ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงของคุณเกตหรือการณพัฒน์ดีมานะครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งมาสองปี ฤดูกาลที่แล้วก็ได้ไปไร่ละ เจ็ดถึงแปด ตันนะครับ คุ้มค่าครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ใช้แล้วมันสมบูรณ์ ไม่ค่อยมีโรคแมลงมาก่อกวนนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นมันต้นสูง แต่เขาก็ยังมีหัวนะครับ ต้นใหญ่ต้นสูงมีหัวครับ หัวโต อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับ ชาวไร่ชาวสวนชาวนาครับสนใจ ติดต่อสอบถามได้โดยตรง กับท่านดรกรสุขเกษมครับเบอร์ก็ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ดรกรสุขเกษมนะครับโทรติดต่อสอบถาม รายละเอียดการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเราได้ครับ หรือในพื้นที่ใกล้เคียงน้ำอ่างอำเภอตรอน พิชัยแสนขันก็ติดต่อ ที่เบอร์ผมได้ครับศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ห้า หก สี่ แปด แปดครับ พร้อมให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับ ชาวไร่ชาวสวนชาวนานะครับ ใช้ได้ กับพืชทุกชนิดนะครับ แล้วที่สำคัญ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เราก็ผสมกับสารตัวอื่นได้ ทุกตัวนะครับ ผสมยาฆ่าแมลงผสมยาฆ่าหญ้าฉีดพ่นนะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพ ให้ตัวยาแตกตัวดีนะครับ ครับสนใจอย่าลืมติดต่อโทรสอบถามนะครับ ท่านดรกรสุขเกษม ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ครับ ครับสวัสดีครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นโดยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี